ส่วนงานหน่วยงานราชการจะเยอะนะครับ สองฝั่งนะฮะซ้ายมือขวามือนะฮะ โรงพยาบาลเยอะ ไม่ไม่ใช่หน่วยงานราชการเยอะ ก็จะมีกระทรวงการต่างประเทศด้วยแล้วก็ตรงหัวมุมถ้าผู้รายงานจำไม่ผิดน่าจะเป็น โรงพยาบาลสงฆ์นะโรงพยาบาลสงฆ์ ที่รับดูแลพระภิกษุสามเณรภิกษุณี นักบวชที่ท่านป่วยอาพาธก็มาเข้าที่โรงพยาบาลสงฆ์นะฮะ โรงพยาบาลสงฆ์ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นทางด่วนได้นะฮะฝั่งตรงข้ามก็จะบอกว่าไปบางโคบางนาดาวคะนองอะไรได้ ทางรถไฟ วันนี้ก็ วันที่สิบเมษายนเนาะวันที่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดเวลานี้ก็สิบหกโมงเอ้ยสิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีแล้ว ไม่ใช่สิบหกโมงไม่มี <laughs> ผู้รายงานก็พูดผิดก็สิบหกนาฬิกานะครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ เป็น วันพุธที่สิบนะฮะวันพุธที่สิบเมษายน ก็ก็ดีหน่อยว่า เมื่อตอนเที่ยงวันนี้ฮะมีปริมาณฝนตกอากาศร้อนนะฮะฝนตกลงมาก็ ทำให้คลายร้อนไปได้เยอะนะครับ ในหลายพื้นที่ก็ยังยังร้อนอยู่นะฮะหลายบางพื้นที่ก็มี ฝนฟ้าคะนองมีลูกเห็บตกด้วยนะฮะลูกเห็บตก แยกนี้เป็นเรื่องปกติที่รถจะต้องติดกันมากเพราะว่ารถมันต้องผ่านมา บรรจบกันตรงแยกนี้หลายที่นะฮะ มาจากหลายที่ก็มันจบกันทั้งนั้นไฟแดงก็ทำงานหนัก ถ้าไฟแดงเสียนี่ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยความสะดวกการจราจรนะฮะไฟแดงก็เปิด ฝั่งโน้นบ้างฝั่งนี้บ้างก็เลยต้อง ชะลอก็คือเฉลี่ยกันไปนะครับ ขับรถในกรุงเทพก็แบบนี้แหละครับต้องใจเย็นๆครับอย่าใจร้อนขับรถในกรุงเทพเพราะปริมาณรถ ในแต่ละวันนี่มันเพิ่มมากขึ้นเยอะ พูดถึงเรื่องรถณตอนนี้จะมีพวกรถไฟฟ้านะฮะเข้ามาเยอะมากนะฮะ รถไฟฟ้านี่ก็ไม่ใช่ถูกนะครับแพงนะครับ แบตลูกหนึ่งเนี่ยเท่ากับซื้อรถได้คันหนึ่งนะฮะแต่ก็ ผู้รายงานที่เท่าที่รู้แบตมันก็คือเห็นอายุการการใช้งานของแบตลูกหนึ่งก็ประมาณ ห้าหก ปีนะครับแบตลูกหนึ่งเขา รถคันหนึ่งก็ล้านขึ้นนะนะฮะล้านขึ้น ก็แพงเอาเรื่องกันนะครับ ก็ ในเมื่อพลังงาน มันก็จะร่อยหรอลงไปนะฮะก็ต้องหาพลังงานทางเลือกมานะครับโดยเฉพาะ พลังงานที่เป็นพวก ทดแทนเป็นพวกพลังงานไฟฟ้าพลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานจากหน่วยอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผู้รายงานเคยเห็นคลิปนะดูในคลิปนะบางที เป็นปราชญ์ชาวบ้านเห็นทำที่จังหวัดไหนนะผู้รายงานเห็นทางอีกช่องหนึ่งเขาเอามาลงก็คือเป็นคนลงนะฮะคุณตา ท่านประดิษฐ์รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ ติดถ่านนี่แหละเอาถ่านหุงต้มเรานี่แหละมาเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อน เอาถ่านหุงต้มเราเนี่ยมาเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งได้เป็น ความเร็วก็เป็นร้อยนะเคยเข้าไปดูอยู่ ผู้รายงานก็จำไม่ได้ว่า ชื่อว่าอะไรนะฮะพอดีผู้รายงานก็ลืมไป ถ้าเข้าไปเสิร์ชใน Google ลองว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ท้ายถ่านน่าจะมีขึ้นมานะ เป็นความคิดสิ่งประดิษฐ์ของคนไทยเรานี่เก่งนะครับ เอาถ่านจากหุงต้มนี่แหละมาใช้ในการขับเคลื่อนทำให้ รถจักรยานยนต์วิ่งไปได้ และอีกหนึ่งเมื่อวันสองวันก่อนผู้รายงานก็ดูมีคุณตาคนหนึ่งอยู่แถว อำเภอเดชอุบลเดชอุบลนะฮะเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี คุณตาท่านนี้ท่าน เอาพลังงานมาจากพวกโทษทีนะคือมาจากพวกขี้ฮะขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ขี้ทุกอย่างนั่นแหละ เอาตัว พวกเนี้ยพลังงานพวกเนี้ย เอามาเป็นเชื้อเพลิง ในการหุงต้มหุงหาอาหาร นะครับ ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของคุณตานะคุณตาวัยก็ เจ็ดสิบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบอ่ะ คุณตา สิ่งหนึ่งที่คุณตาบอกว่ามันมีอยู่ขี้เดียวเดียวมีอยู่ขี้หนึ่งก็คือขี้ขี้อันเดียวนี่แหละที่ไม่สามารถเอามาเป็นเชื้อเพลิงได้ คนที่เขาไปดูงานของคุณตาก็ถามว่าขี้อะไรคุณตา คุณตาก็บอกว่าขี้เกียจไงโอ้โห คนเราก็ถึงบางอ้อ จริงๆนะครับถ้าคนเราไม่ขี้เกียจนะฮะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมด คนไทยเรานี่เก่งนะฮะ สามารถเอาสิ่งประดิษฐ์ที่แบบเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่าไม่มีคุณค่านะฮะคำว่าขี้อะไรเงี้ย แต่คุณตาสามารถเอามาเป็นเชื้อเพลิง คือเอามาเป็นแก๊สน่ะ เปิดหุงกับข้าวทอดไข่ทอดแมงกีซอนนะเห็นคุณตาดูอยู่แถว ลองเข้าไปดูฮะ ก็มีพวกหน่วยงานฮะไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานราชการหรือของเอกชนหรือของ บุคคลทั่วไปที่สนใจก็เข้าไปดูงานที่คุณตาอยู่นะคุณตาอยู่อยู่ที่ที่นา คุณตาก็มีตั้งห้าสิบไร่อ่ะนาคุณตาโอ้โหเห็นแล้วก็เขาถามว่าแล้วคุณตา ความสุขของคุณตาคืออะไรความสุขคุณตาก็บอกว่าก็นี่แหละการที่เป็นผู้ที่ให้นี่แหละคุณตาบอก การที่เป็นผู้ให้นี่แหละคือความสุขของคุณตาก็บอกโอ้โหคนเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าให้สักอย่างนะอะไรมันก็มีความสุขหมดแล้วฮะขอให้มีคำว่าให้อ่ะ คุณตาก็มีความสุขกับการเป็นผู้ให้นะฮะ เขาต้องบอกว่านี่คนเราถ้ารู้จักให้นะฮะรู้จักให้รู้จักการแบ่งปันนะ อะไรมันก็ดีไปหมดนะฮะคนเราเพราะ คุณมีมากแต่พอสุดท้ายคุณเอาไปไม่ได้มันก็แค่นั้นนะครับก็จริงๆก็ฮะ รู้จักแบ่งปันรู้จักให้กันบ้างอะไรนะฮะมันก็จะดูดีขึ้นนะครับ คนเราทุกวันเนี่ยมัน ไม่รู้จักการให้นะฮะมันก็เลยแบบ โลกเรามันก็อย่างนี้ตรงนี้ฮะแยกตรงนี้แหละฮะรถติดมากฮะ แยกศรีอยุธยานี่แหละรถติดมากๆเลยแยกเนี้ย เป็นแยกที่รถติดมากๆเลยแยกเนี้ย นี่ฮะซ้ายมือเนี่ยฮะโรงพยาบาลสงฆ์ฮะซ้ายมือเราเนี่ย ซ้ายมือนี่คือโรงพยาบาลสงฆ์ ซ้ายมือนี่คือโรงพยาบาลสงฆ์ ซ้ายมือคือโรงพยาบาลสงฆ์นะครับแล้วก็ขวามือก็จะเป็นพวกหน่วยงานราชการเป็นกองร้อยสอหอเป็นของ เอ่อกองสอบสวนอะไรโอ้เยอะแยะฮะตรงนี้ฮะเป็นหน่วยงานราชการเต็มไปหมดเลยแล้วครับแล้วก็เป็นหน่วยดับเพลิงอะไรตรงนี้หมดแล้วครับแถวนี้ครับ แล้วก็เป็นสถานที่ศึกษาโรงเรียนที่ดังนะฮะแถวเนี้ยใครๆก็พาอยากพาลูกหลานเข้ามาเรียนก็คือ โรงเรียนอำนวยศิลป์นะฮะอยู่ขวามือโรงเรียนอำนวยศิลป์ ก็จะมีคณะเภสัชศาสตร์ ของมมหิดลนะฮะตรงเนี้ยคือหน่วยงานราชการทางนั้นแหละฮะแถวเนี้ยเต็มไปหมดเลยหน่วยงานราชการ ข้างหน้า ข้างหน้าตรงข้างล่างนี่จะเป็นแยกแถวประตูน้ำถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นเพชรบุรี พอเขามีสะพานนี้ก็ยังชั่วหน่อยเมื่อก่อนนี่ไม่มีโอ้ยรถติดมากผู้รายงานเคยวิ่ง ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งขายของว่า ยี่สิบสามสิบ ปีฮะ แล้วก็จะมองเห็นตึกใบหยกสองนะฮะอยู่ขวามือแล้วก็จะเป็นอาคารซ้ายมือเนี่ยฮะ อาคารซ้ายมือของ King Power นะฮะซ้ายมือเนี่ยอาคาร King Power ตรงไปก็จะเป็นพวกอโศกดินแดงฮะตรงไปอโศกดินแดง นะครับ นิคมมักกะสันอะไรเงี้ยแล้วก็ขวามือก็เป็นโรงพยาบาลพญาไทอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะ เจริญไปเยอะประเทศไทยเราพัฒนาไปเยอะนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เพื่อนบ้านนะครับก็ถือว่าประเทศไทยเราก็โชคดี ถ้าไม่ติดภัยอะไรเขาเรียกอะไรนะโควิดโควิดนี่คือมันก็เป็นทั่วโลกอะนะ ก็